ก็เดี๋ยวให้พี่เล็กเล่าถึงเรื่องทุเรียนปราจีนบุรีเนาะ
ครับผม
ปลูก
เปลี่ยนให้พอมาดีมั้ง
ไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่เรารู้ <laughs> ททุเรียนดินนา อันเนี้ยอายุกี่ปีแล้วทุเรียนเราเนี่ย
ทุเรียนนี้อายุ มีเก้าปีถึงสิบเอ็ดปี
รุ่นแรกเลยคือสิบเอ็ดปี
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงเป็นสิบเอ็ดปีกับเก้าปีอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ปลูกดูไปก่อน เป็นดินทุ่งนา
อ๋อ เป็นทุ่งนาที่เราขุดร่องเนี่ยคือเอาดินมาถม
ครับผม
ถมทำโคกเพื่อปลูก ตรงนี้เลยกลายเป็นร่องน้ำ
ใช่ ใช่ครับ
อืม พอปลูกไปสองปีแล้วรู้สึกว่ามันไปได้เหรอ
ไปได้
แล้ว
เห็นต้นเขาสวย
อ๋อ
ก็เลยปลูกเพิ่มไปเรื่อย
ปลูกเพิ่มปีที่สอง
ๆครับผม
ซีรีรวมแล้วมันกี่ต้นล่ะสวนเรา
ปลูกตอนแรกก็ประมาณสักสามร้อย
แล้วตอนหลังล่ะ
นี่ก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยนี่
รวมแล้วมันเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณเจ็ดแปดร้อย
ไม่น้อยอ่ะ
มีมีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอฟซี
ไม่อยู่อีกฝั่งนึง
ครับผม
สวนของลุงเปียกเนี่ยพี่เล็กเนี่ยที่ปราจีนบุรีเนี่ยมีเจ็ดแปดร้อยต้นเลย
ครับ
นะแต่เป็นระยะที่ไม่ได้ห่างกันมากประมาณระยะชิดสามเมตรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สามไม่เกินสี่เมตรปลูกเรียงเป็นร่องไปเรื่อยๆเหมือน ลักษณะเหมือนนนทบุรีสมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นทุเรียนร่องน้ำ นะ
ปลูกเอาเยอะไปก่อน
อู้ เผื่อขาย
ก็ดูปลูกไปเรื่อย
ณปัจจุบันตอนนี้อ่ะ ถือว่าสักสิบเอ็ดปีแล้วส่วนนี้ พี่เลยคิดว่า ทุเรียนปลาจีนปลูกในดินนาเนี่ยมันจะไปต่อได้เท่าไหร่ไหม
ก็ไปต่อได้อีก
เรื่อยๆอีกยาวนะ
อีกยาวเพราะว่า ใช่เราก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีพวก ยาดีๆปุ๋ยดีๆมาบำรุงเขา
อ๋อหมายหมายถึงว่าเรามีการจัดการที่ที่ดีแล้วก็หาสินค้ามาใช้ให้มันแบบต้นมันดีมันแข็งแรงเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมเพราะถ้าย้อนไปสองสามปีที่แล้วที่เรามา ต้นป่วยแล้วเกิน
ต้นป่วยแล้วก็ ต้นหนึ่งเนี่ยจะมีลูกประมาณไม่เกินสิบลูกห้าลูก
เออ สมัยนั้นอ่ะได้ลูกน้อย
ลูกน้อย
หลังจากที่เราเริ่มฟื้นฟูแปลงเรา
ใช่
ตามซานโฮโมเดลเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสวนเราคืออะไรบ้างพี่เล็ก
อันดับแรกเลยนอนเจาะต้นไม่มี
หนอน
หนอน
หนอนหนอนเจาะต้นไม่มี
หนอนเจาะต้น
ใช่
มันไปไหนล่ะ
ก็ไม่รู้ หายไปเลย
อ๋อที่เราเคยมาถ่ายเจาะพุนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เจาะจนต้นตายก็มี
ใช่ครับ
หายไปแล้ว
หาย
แล้วแล้วไปไหนต่อตอนนี้อ่ะหนอนเจาะต้นหายแล้วต้นมันเป็นยังไงไหม
ก็ต้นเขาก็ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
อืมใบเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
ใบเยอะขึ้น
โอ้สมัยแรกๆมาเขาไม่ค่อยเอาใบไว้สวนเนี้ยเขามีแต่กิ่ง คิดว่าขายไม่กว่าตอนแรก
เดี๋ยวพี่เล็กไปไม่เป็น
ตอนนี้ใบดีกว่าเดิมเยอะ
ใบดีกว่าเดิมเยอะ
แล้วเห็นบอกลงลูกมันเพิ่มขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับลูกนี้
อืม มันเยอะกว่ารุ่นที่ยังไม่ได้ใช้พวกซานโฮโมเดลเยอะไหม
เยอะกว่าเยอะเลยฮะ
โอ้
เยอะเยอะกว่าเยอะ
เยอะกว่าเยอะหมายถึงว่ามันมันเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ่ะลูกค้าทุเรียนมาแล้ว
ทุเรียนมาละ
อืม
แก่เสร็จหรือยังอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ปุ๋ยลูกค้าปุ๋ย
ฮัลโหลพี่คะหนูลืมถ่ายรูปพี่
อ๋อ
ส่งให้หนูหน่อยได้ไหม
ปุ๋ยเขาลืมถ่ายรูปส่ง
แต่ไม่เป็นไร
เจ้าของเขาบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาถ่ายเอง
อ๋อไม่เป็นไรนะคะ
ครับครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
นึกว่าอะไร คนส่งปุ๋ยลืมถ่ายรูปมาส่งงานเรา
นั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เราอะถ่ายรูปไปให้เขาแล้วเขาจะส่งมาให้เราอีกที
เขา โอเค สดมากสดมาก
โอเคนะ
โชคดีเจ้าของมาเอง
ใช่
อ่ะถึงไหนแล้วเรา
มาถึงไหนละ
ก็ได้ผลผลิตเยอะ
เออเออ
เยอะเลยเยอะแบบ
ครับผม
เยอะเยอะกว่าเยอะ
มันเยอะเป็นยังไงพี่เล็กให้แบบจากต้นห้าลูกสิบลูกที่ว่ามันเป็นยังไง
มันมีถึงแปดสิบลูกสี่สิบลูกห้าสิบลูกอย่างนี้
โอ้
ใช่
ได้แต่งบ้างไหมเนี่ยแต่งออกไม่ลูก
ก็แต่ง
เหรอ
ใช่
แปดสิบลูก
ครับ
โอ้โหไม่น่าละเลยใบหายหมดแล้ว
ใช่ก็ดูตัดกี่รอบแล้วเนี่ยในยังเหลือในรุ่นสองรุ่นแรกก็ตัดไปละ
เหรอ อืมคือง่ายๆเลยผลผลิตน่ะจากที่ว่ามีห้าลูกสิบลูกตอนนี้เป็นห้าสิบลูกขึ้นไปเลย
สามสิบลูกยี่สิบลูกอะไรเนี่ยขึ้นไป
อ๋อ จนถึงแบบแปดสิบลูกก็มี
ใช่แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ ซาน
ซันโฮโมเดล
ใช่
อืม
เราก็ได้แค่ ความฝันนะอยากได้ต้นแค่สิบลูกยี่สิบลูก
อ๋อ
แต่พอเราเริ่มใช้ตัวนี้มันก็ได้เกินคาด
อืม ฝันเป็นจริง
อืมฝันเป็นจริงฝันเกินจริง
ฝันมันจริง
ฝันเป็นจริงขอมอบอะไรดี
ใช่
เดี๋ยวมอบหวานเจี๊ยบให้อีกคู่
ต้องต้องมาหวานเจี๊ยบให้อีกแล้ว
ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วมีอะไรไหมที่เราเห็นว่าเอ้ย มันเปลี่ยนไปกลับไปก่อน
ก็ต้นเขาก็จะไม่ไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่
อ๋อ
เขาแบกลูกเยอะก็จริง นี่ขนาดไม่ได้ฉีดยา
อืม
เราใส่แต่ปุ๋ย
อืม
ยาฆ่าแมลงนี่ไม่ได้ฉีดให้นะ
คือใบไม่ฉีดเลย
ใช่
ช่วงเนี้ย
สองเดือนกับสามเดือนแล้วเนี่ย
อืม
ปกตินี่จะจะต้องฉีดยาตลอด
อืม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 
อ๋อโทรมาอีกแล้ว ครับผม
พี่เมื่อกี้ของหนูโทรคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาต้องเอารูปอะพี่คุณพึ่งอะไรนะเขาบอกคุณพึ่งไม่รู้ด้วยต้องใช้รูปเบิกเงินนะคะ
อ๋อครับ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 
เบิกค่ารถ
ไอ add
เดี๋ยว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 
add ไลน์เบอร์ผมนี่เลยนะ
ไอ้พึ่งไม่ยอมต้องส่งรูปมา
เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
พึ่งไม่ยอม พึ่ง
เอา
เดี๋ยวไม่จ่ายเงิน
ขัดตอนไปเลย
เดี๋ยวไม่จ่ายเงินค่าส่ง
ค่าส่งไง มันต้องมีหลักฐานว่าส่งจริงไงไม่ให้เงิน
พึ่งแค่อยู่นี่
โอ้เอาเอาต้องทำงานตามหน้าที่
เออ ตามตามหน้าที่ใช่
ใช่เขาก็ ทำตามหน้าที่
อ่ะอ่ะถึงไหนแล้วเรา
ฮะ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ครับเอ้ยไม่ได้ฉีดยา
เออไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ โอเคไม่ได้ฉีดยาก็คือช่วงนี้ขายทุเรียน
ใช่ครับ
ไม่มีเวลามาตัดหญ้าฉีดเก็บแมลงแมลงอะไรเงี้ยใบที่มันออกมาก็แบ่งแมลงกินไป
ใช่อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้เป็นสารตกค้าง กับลูกทุเรียน
อ๋อนี่เพื่อสุขภาพของแท้นะ
ใช่
ถ้าเราฉีดยาช่วงนี้มันอาจจะปลิวไปเปอร์ไปโดนลูกทุเรียน
ใช่ครับ
ผู้บริโภคเอาไปกินอาจจะเอาไปเลียไปอะไรอย่างงี้ก็ จะเสียอันนั้นใช่ไหมติด
กลัวเป็นสารตกค้างไง
อ๋อ
เป็นสารตกค้าง
สารตกค้างอยู่ที่ลูกทุเรียนนะพี่ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า
ใช่
ทุเรียนสวนเรานี่ห่างจากสารเคมีนานแล้ว
นานฮะ
นาน
นาน
อืมถ้างั้นเจอมาลงแมลงก็ไม่ต้องตกใจเพราะเราไม่ได้ฉีดแล้วช่วงนั้นนะ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ทีนี้ใครที่เขาอยู่แบบว่าเขาเป็นดินนาเนี่ยอยากจะทำทุเรียนแสดงว่าเขามีความหวังดิ
ได้ครับทำได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะสวนเราสิบเอ็ดปีแล้ว
ใช่
มีแต่ว่าต้นจะดีขึ้นดีขึ้นได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตายลงเดี๋ยวตายลงแล้วนะ
ครับ
อืมถ้าคนอยู่แถวนี้เขาอยากมาแบบโอ้โหมาประกบติดหน่อยศึกษาหน่อย เราให้เขามาดูไหม
ก็ ยินดีฮะ
ยินดีต้อนรับจุใจไหมครับ
ครับผม
ของด้วยนะ
แล้วก็มาซื้อของเราไปด้วยนะครับ
ครับ
เรามีอะไรบริการบ้างในเรื่องสวนทุเรียนอะตั้งแต่แบบต้นกงต้นกล้ามีไหม
มี
เหรอ
ต้นพันธุ์ก็มี
อ๋อ
แล้วก็ยาปุ๋ย
อืม
มีครบ
ครบวงจร
ครับผม
อืมขอให้คุณมีที่ดินไว้
ครับผม
ทำโคกทำอะไรไว้
ครับผมครับ
ต้นกล้ามีหมดทุกอย่างมีหมดเอาไปลงพร้อมดูแล
มี ครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่อรวรรณการเกษตร
ครับผม
ครับอย่างเดียวพี่เล็กเรา <laughs> อ้าวโอเคนะใครที่เป็นพื้นดินนาอยากจะทดลองปลูกทุเรียนบ้างก็เรามีตัวอย่างแล้วว่าสำเร็จนะที่ปราจีนบุรีปลูกมาสิบเอ็ดปี
มี ครับ
ต้นยังอยู่แล้วก็แข็งแรงดีแล้วที่สำคัญคือเริ่มให้ผลผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เยอะขึ้นครับ
นะครับถ้าอยากศึกษาแบบละเอียดก็มานั่งคุยกันที่อรวรรณการเกษตร
ได้ ได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรให้กินกลางกินกลางกันเองนะครับ
ครับผม
ไปชิมทุเรียนดีกว่าเรา
ชิมต่อเลย
ชิมต่อเลย เอฟ ซี ไปลากันไปก่อนชิมทุเรียนนะบ๊ายบาย
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ